สวัสดีชาวมีนทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปความรัก มาดูซิว่าในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 นี้ปลายปีแล้วนะคะ ความรักของคุณนั้นจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า เราและเขาจะเข้าใจกันดีมากกว่าเดิมหรือไม่นะคะ ท่านที่มีปัญหากันบล็อกกันหรือไม่ก็อาจจะ ยังไงล่ะ มีการหันหลังไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูซิว่า จะง้อกันหรือเปล่า เขาจะมาง้อคุณไหม จะทักมาไหมนะคะ จะมีการที่จะได้กลับมาเคลียร์ปัญหาแล้วก็เข้าใจกันมากกว่าเดิมหรือเปล่าด้วย สำหรับท่านที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะกำลังคลุมเครือกันอยู่ คนนี้นะคะ เขาจะยังไงต่อกับเรานะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไง เราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของเขาให้ด้วยนะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่นะคะ ก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ซึ่งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือในบางกรณีนะ ไพ่สามารถที่จะสลับกันก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชาวมีนนะจะเกิดในระหว่างวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่ก็จะตามแบบสายตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะ เข้าไปรับชมช่องไหน ก็ยึดตามแบบของช่องนั้นเนาะ เพราะว่าแต่ละช่องก็จะมีการแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับไพ่หลักนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงของการ ระแวงคนรักนะคะ กำลังสงสัยอะว่า เอ๊ะ ยังไง มีคนอื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ในบางครั้งคุณจะรู้สึกว่า คนรักของคุณนะคะ จะมีขอบเขต เหมือนกับว่าจะค่อนข้างจะระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไม่อยากที่จะให้คุณ ไปก้าวก่ายชีวิตของเขามาก แลดูเหมือนมีความลับนั่นแหละ คุณจะรู้สึกได้นะ แล้วทีเนี้ยก็เกิดการระแวง เกิดความไม่ไว้ใจ และทีเนี้ยก็ ในบาง คู่นะคะ ถึงขั้นรุนแรงก็คือชวนทะเลาะไปเลยกับการที่เราระแวงแล้วเรา ไม่รู้ว่าทำไมต้องลับๆล่อๆ ทำไมต้องเหมือนกับว่ากันไม่ให้เราเข้าไป ในเรื่องส่วนตัวเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง คุณนั้น รู้สึกถึงความไม่โปร่งใสนั่นแหละ หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของมีปมในใจอยู่แล้ว หรือไม่ก็มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว การที่ทำร้ายความรู้สึกหรือว่าเป็นการนอกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคยให้อภัยมาแล้ว แล้วทีเนี้ยปมเหล่านั้นก็ยังฝังอยู่ในใจนะคะ เนี่ยสามดาบเกิดขึ้น คือในความคิดเนี่ยแหละ กลัวว่าจะกลับไปทำร้ายเราซ้ำอีก กลัวว่าจะกลับไปเสียใจณจุดเดิมอีก ตอนนี้เรากำลังดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เลย ส่วนใหญ่นะคะ หลายๆคู่อยู่ในช่วงของการที่ ระแวง กลัวว่าจะเจ็บซ้ำอีก หรือไม่ก็เขาจะทำร้ายความรู้สึกให้เราต้องกลับไปทุกข์ใจเสียใจอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวมีน แนวทางในการแก้ไขก็คือว่าให้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปจับผิดอะไรมาก เพราะว่า คนที่มีความลับนะคะ ถ้าเขามีความลับจริงๆ ไม่นานหรอกเดี๋ยวเราก็ได้รู้นะคะ เขาจะแสดงพฤติกรรมออกมาเอง บางครั้งอาจจะมีการโป๊แตกหรือว่า ให้เราต้องได้รู้อะค่ะ เนาะ ช่วงนี้นะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งเหมือนกับว่า ต้องการ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะ หรือใครสักคนหนึ่งต้องการที่จะอยู่ห่างๆ อยู่แบบเงียบๆไปก่อน เพราะว่าอยู่ใกล้กันจะมีการทะเลาะกันบ่อยนะคะ เป็นแฟนคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคุณ เพราะว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ อยากจะเว้นระยะห่างนะคะ อยู่ไกลๆกันจะดีกว่าไหมนะคะ จะดีกว่าอยู่ใกล้กัน เพราะว่าอยู่ใกล้กันเนี่ยมันจะมีเรื่องทะเลาะกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่า ยังไงล่ะ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะเนาะ หลายครั้งหลายรอบ สำหรับท่านที่ เพิ่งจะเป็นคู่รักใหม่นะคะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นไหม ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณและเขาก็อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งในบางครั้งก็อาจจะมีขอบเขตของเขา มีโลกส่วนตัวของเขานะคะ และดูเหมือนกับว่าเขายังไม่เปิดใจ 100% แต่ในอนาคตข้างหน้านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะ รอหน่อยนะ อย่าเพิ่งไปหาเรื่องทะเลาะ เพราะว่าแนวโน้มที่จะทะเลาะกันมีค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้น ดูอาการเขาไปก่อนนะคะ ดูทรงเขาไปก่อน ค่อยๆคุยกันว่าจะยังไงต่อไป ยังไงซะไพ่สรุปนะคะ คุณและเขาก็คือ ยังคงความเป็นคู่รักกันอยู่นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือจะต้องมีเรื่องมีปัญหากันก่อน ถึงจะดีกันได้นะคะ คือเหมือนกับว่า เป็นการที่เราไม่เข้าใจกัน พอเราไม่เข้าใจกันก็จะมีการพูดคุยกันเคลียร์กัน แล้วก็ทำให้เรานั้น รู้ใจกันและกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง หรือไม่ก็รักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ ทะเลาะกันก่อนแล้วก็กลับมาดีกัน กลับมามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกัน เนาะ มีชาวธนูนะคะ มีราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมีน ด้วยกันก็มีด้วยนะ ยังไงต่อ ลักษณะเหมือนกับว่าท่านที่เป็นคู่รักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เร็วๆนี้จะได้เจอกัน หรือไม่ก็เขาจะกลับมาหาคุณ ถ้าเขาไปทำงานต่างจังหวัด ก็จะกลับมา หรือแม้แต่ต่างประเทศก็ในบางคู่ก็จะมีแนวโน้มที่จะมาเจอกันนะคะ ไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับบางคู่นะคะ ก็น่าจะมีความผิดหวังในเรื่องของการเดินทางด้วยบางคู่เท่านั้นนะคะ คือถ้าอยู่ไกลกันมากๆ เช่นต่างประเทศไกลๆเลยอะไรอย่างเงี้ย การเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เนี่ยแหละ จะติดปัญหาในเรื่องของระยะทางหรือการเดินทางจะมี เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะ อาจจะปิดเนาะ บางประเทศก็จะมีการปิดประเทศนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้มาเจอกันไม่ได้ทั้งๆที่เราก็แพลนเอาไว้กันแล้วนั่นเอง ผิดพลาดเนาะในการเดินทาง มาคู่รักที่บล็อกกัน ทะเลาะกันแล้วก็บล็อกกันเนี่ยเป็นยังไง เขาจะมาง้อคุณหรือเปล่านะคะ ไพ่ข้างๆเป็นไพ่หนึ่งถ้วยก็ ค่อนข้างที่จะดีนะ คือมีแนวโน้มที่จะกลับมาคุยกันใหม่นะคะ ห่างกันไปสักพักหนึ่งก็จะกลับมาคุยกันเคลียร์กันนะคะ ในบางครั้งนะคะ การคอมมิตหรือไม่ก็ จะเป็นในลักษณะที่เรายังไม่แน่ใจว่าเขายังไงกับเรา แต่เขาก็บอกว่าชอบก็รู้สึกดีนะ แม่หมอจะบอกว่าสำหรับตัวเขาเองหรือไม่ก็ใครสักคนหนึ่งเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะ ยังไงล่ะ ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตของใครสักคนหนึ่งก็ขอคบกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ดีต่อใจ แต่ยังไม่ใช่คนที่จะมาใช้ชีวิตเป็นครอบเป็นครัวกันขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็คบกันไปได้เรื่อยๆนะคะ ชาวมีน ขอดูใจกันไปนานๆเลยล่ะ สำหรับ ชาวมีนเองก็ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ผ่านเรื่องความเจ็บปวดมาเยอะ ความเสียใจมาเยอะ เพราะฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจเลือกใคร หรือไม่ก็ใช้ชีวิตร่วมกับใครอย่างเงี้ย คุณก็จะใช้เวลานานเป็นพิเศษนะ เพื่อจะคัดกรองคนที่ ไม่ดีกับเรานะคะ เพราะว่าในช่วงของการคบกันใหม่ๆเนี่ย หลายๆท่านเลยนะคะ ก็จะมีประสบการณ์ในลักษณะที่ โอ้ แรกๆอะไรก็หอม อะไรก็หวาน อะไรก็ดีไปหมด ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ อะไรอย่างเงี้ย จ้าจ๋าจ้าจ๋านะคะ มาทำให้เราหลง สักพักหนึ่งนะคะ พอเขาเริ่มเบื่อเขาก็ตีห่างจากไป ตรงนี้แหละที่จะทำให้คุณทบทวนหลายครั้งหลายรอบด้วยนะคะ กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้อีก เพราะฉะนั้นขอใช้เวลานานๆกันเลยทีเดียวนะคะ คือ เรานั้นจะไม่ยึดติดอะไรมาก คบได้ก็คบ คบไม่ได้ก็ปล่อยไปอะไรอย่างนี้เนาะ จะเป็นในลักษณะนี้ ช่วงนี้ก็ จะอยู่ในช่วงของการตั้งใจทำงานดีกว่า สร้างฐานะสร้างตัวเองดีกว่า แล้วก็งานของคุณก็ค่อนข้างที่จะเยอะ หรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวเป็นภาระ เรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งคุณกำลังแบกรับภาระที่กำลังหนักอึ้งอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักถ้ามันไม่ไหวจริงๆหลายๆท่านเลยนะคะ ชาวมีนเองก็จะพยายามปล่อยผ่านไปก่อน ไปโฟกัสที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ภาระของเราก็เยอะอยู่นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะถามหาในเรื่องของการแต่งงานมีไหมยังนะคะ เพราะว่า ใครสักคนหนึ่งยังมีเรื่องหนี้สินเนาะที่จะต้องแบกรับเอาไว้เยอะอยู่นั่นเองนะ ยังไม่พร้อมที่จะรับภาระเพิ่ม ถ้าเป็นคนที่ดีต่อใจอันนี้โอเคนะ คบกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณนะ คนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ 10 ดาบ โอ้ ค่อนข้างที่อาการหนักเนาะ เรื่องสุขภาพเขาค่อนข้างที่จะไม่ดีนะคะ มีการเจ็บป่วยหรือไม่ก็สุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะคะ 3 วันดี 4 วันไข้ไหม จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ระวังการเจ็บป่วยของคนรักคุณด้วยนะคะ มาดูแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คิดถึงเรื่องครอบครัวนะ เขาคิดอยู่ เป็นการวางแผนอนาคตอยู่ในใจของตัวเองคนเดียวนี่แหละ ซึ่งอาจจะยังไม่บอกให้คุณได้รู้นะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่ไม่รู้ว่าจะไปยังไงไงนะคะ คือยังงงๆมึนๆอยู่ ยังเขาเรียกว่ายังไม่เห็นแนวทางในอนาคตของเราทั้งคู่เลย ไม่ใช่ว่าจะไม่คิด คิดแหละ แต่ไม่รู้ว่าหนทางเรานั้นจะเป็นไปกันแบบไหน ซึ่งณปัจจุบันนี้มันก็แย่เหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอาการความเครียดด้วยนะคะว่า ชีวิตของเขานั้นมันมีเรื่องเยอะหลายสิ่งหลายอย่างเลย อนาคตตัวเองก็แทบจะไปไม่รอดอยู่แล้ว แล้วก็คือจะ รับผิดชอบใครได้ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วทีนี้อีกหนึ่งกรณีนะคะ หนึ่งกรณีเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ของเรา ซึ่งไม่ได้มีแค่เราอาจจะมีพี่ป้าน้าอา มีแม่อะไรอย่างเงี้ย สำคัญเลยคือผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ ที่เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเห็นด้วยในความสัมพันธ์ของเรานะคะ ถ้า เราจะพาแฟนไปเปิดตัวหรือว่าพาเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย ก็คือเขา เหมือนกับว่าไม่ชอบแฟนเรานะคะ ตั้งแง่เลยล่ะ จะเป็นความรักที่มาๆหายๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพัฒนาเดี๋ยวนิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือแปลกๆนั่นแหละเนาะ และสรุปนะคะ ที่เขามาๆหายๆ เดี๋ยวคุยกันดี เดี๋ยวหายไปนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาต้องการอะไร หรืออาจจะเป็นชาวมีนเองก็ได้นะคะที่ อาจจะที่จะมีโลกส่วนตัวก็คือพยายามกันเขาไม่ให้เข้ามาในขอบเขตของเรามากมายแต่ ทางฝั่ง คนรักของคุณนะคะลักษณะเหมือนกับว่าเขาต้องการความมั่นใจ เป็นคำพูดที่ยืนยันคำพูดที่อะไรก็ได้นะคะที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเธอเนี่ยคือคนรักของเรานะเราจะได้รู้ว่าเราอยู่จุดไหน เป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จะได้ทำตัวถูกนั่นเองนะคะทางฝั่งเขาอะนะ ซึ่งคุณอาจจะ เฉยๆไม่ยอมให้คำตอบเขาเพราะฉะนั้นในบางกรณีนะคะการที่เขาชวนทะเลาะหรือไม่ก็หาเรื่องทะเลาะเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าตัวเองนั้นยืนอยู่จุดไหนของชีวิตคุณกันแน่ก็ได้ด้วยนะคะ มันมีความไม่แน่ใจในนี้ด้วยไงนะคะ มายังไงต่อ เขารักคุณจริงจังไหมจริงจังไหมนะสำหรับคู่รักใหม่นะคะจะมาส่องให้ จริงจังนะชาวมีน The Empress เนี่ยคือคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือคนที่ใช่คือสเปคคือคนที่เขาอยากจะได้มาเป็นคู่ชีวิตนั่นแหละนะคะใช่เลยอันนี้คือที่หนึ่งเลยว่าอย่างนั้นเถอะแต่ทีนี้ยังมีสามดาบ ความ ทุกข์ใจเสียใจหรือไม่ก็สิ่งที่เคยกระทำมาคุณอาจจะเคยทำร้ายจิตใจเขานะคะแล้วทีเนี้ยเป็นความรักที่ปะปนไปด้วยความทุกข์ความเสียใจนะ มีปมด้วยนะเนาะ เขาพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองอยู่นะชาวมีน สิ่งต่างๆสิ่งที่เขาเป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นิสัยความวีนนะคะความใจร้อนความวู่วามความที่ชอบชวนทะเลาะตั้งแง่ทิฐิอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามที่จะปรับอยู่นั่นเองนะคะซึ่งเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาเป็น คนนิสัยแบบนี้นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละ กำลังพยายามอยู่นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ทำร้ายคุณเขาก็กำลังสำนึกผิดอยู่ด้วยนะคะอันนี้ในบางคู่นะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกคุณอยู่ก็ได้นะตอนนี้เวลานี้ เขาสำนึกแล้วนะคะแล้วก็ต้องการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ให้เรากลับมาไปรักกันเหมือนเดิมนะคะเหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นมาอยากจะให้คุณลืมสิ่งนั้นไปซะและเขาจะพยายามทำตัวดีให้มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เขาก็ยังไม่อยากที่จะเสียคุณไปเนาะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องราวความรักชาวมีนก็ประมาณนี้นะคะพอหอมปากหอมคอพอเป็นไกด์ไลน์เนาะเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของเราให้ ผ่านพ้นไปได้ในเดือนธันวาคมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามว่ามกราคมนี้จะเป็นยังไงต่อนั่นเองนะคะส่วนท่านที่สนใจอยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ฝาก ID LINE ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ หรืออยากจะส่องความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้าง เขาจริงจังหรือเปล่า คู่รักใหม่เนี่ยจังหวะที่เราเจอกันเป็นจังหวะในที่ในดวงชะตาของเราเจอเนื้อคู่หรือเปล่า ก็จะสามารถรู้ได้ด้วยนะคะ เอาล่ะไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ